ได้มาเฝ้าทานเลี้ยง ทานเอ้ยทานนี่ ละ มีทั้งทานไม่กะเด้ามีทั้งทานไม่หมักม่วงไม่บักม่วงแล้วไม่อยู่ข้านอมละ ไปเบิ่งทางบุญเด้อมีทั้งคนอ้วนและคนใจเผาทานเล
เดี๋ยวถือคอน
ย
อ้าว มาเบิ่งวิธีการเผาถ่านเด้อค่ะนี่ ต้องเรียงลงแบบนี้เด้อค่ะ
เด้อคิมเอ้ยไปดีได้อล่ะ
วิธีการเลี้ยงถ่าน คุณบ่เลี้ยง นี่คนเลี้ยง
สวัสดีครับอันนี้มาเบิ่ง วิธีการเผาถ่านครับ นี่ครับการเลี้ยงใหม่ก็คือ เอา
บักทอหล่อ
ตลอวางไปก่อนนะ วางยาวมาสิเขาก็สิวางขวางขวางขวางมาสิครับ
น่าพูดด้วยนะ
อ๋อจะเหนียว แม่นบ่ละเอิด ตัวนี้บ่ได้
มันบ่ได้ย้อนหยังเลยบ่ครับ
โชกุนก็ได้เรื่อย
บรรลุ คันเดือยบ่ขาดเด้ เดือยบ่ขาดบ่ได้เมีย
เอาเคยอ่านเรียนยศนามดอกบัวบ่
อิหยัง
หลวงพ่อหนังสือหลวงพ่อหาบัวออกอยู่
เดือยขาดนะ เอาบ่เตือว่าต้นเดือยขาดนะ
อันนี้ก็เลี้ยง
เนาะเอิด
เอามีดมาพันที่ดอกซะนะ
บ่
เอาเรื่อยบ่ โอ้ยแต่สิอยู่ เรื่อยป้อมโบย เพราะเราจะกูเรื่อย
ยัดเขามองทางทางสิคุณ
พระเจ้า
นั่นนั่นมองลุกๆนั่นยัดเข้าไป เห็นมองลุกๆหัว ยัดเข้าไปยัดเข้าไปมองลุกๆหัว ยัดเพื่อหยังยัดเพื่อไฟมันแล่นเข้าหากันได้นะมองแล้วมันขึ้น
มาติดกู
อันนี้ก็สิยัดเครื่อง
มองมันทิวนะเข้าไปมองทิวนะครับมองมัน เป็นห้องเป็นหยัง ไป
โอ้โหเขาบ่ได้เขียน
สองวางสองวง ไปเลี้ยงใหม่แล้วนะครับเด้อเป็นการกดสังกะสีครับ เอาอีหยังละบ่
อ๋ออย่าง
เก็บดอกไม้ทำไมหยัง
กระโปรงก็เถื่อ
ให้มันใหม่ดิ
เอาสั่งเปิดว่าเอาเฟืองมาสั่ง
เทิงๆบ่ได้ปกเฟืองนะ
นี่ตัวนี้ฮะตัวตัว
เออนี่เรื่องนี้เอากบบ่งักจูด จูดก่อน
ให้อีกแผ่นหนึง
เอ้า
อย่างวะ เอาอย่างมาเนี่ยเกี่ยม
ต่อไปก็กบดินนะจ๊ะ
บ่อาก่อย่าง
นี่ได้เสียมันนี่สิดีกว่ามั้ง ตอนนี้เห็ดปองควันเป็นบ่นี่
ทำไมวะ
ได้จุดไปแล้วเมื่อกี้นี่ ควันก็สิออกข้างๆนี่จังนะ เดี๋ยวก็ได้จบคลิปเพียงแค่นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ